มันพลุงพลังไปหมดทั้งหนี้สินทั้งแฟนทั้งปัญหาโอ้โหมันพลุงพลังไปหมดปัญหางานอีกอะไรอีกทำให้อยากจะไม่มีชีวิตอยู่หลายครั้ง แต่เราก็ไม่เข็ดก็พยายามจะไปหาเอาหนี้มาโปะหนี้เอาหนี้ตรงนั้นมาจ่ายซ้ายจ่ายขวามันมองไม่เห็นไม่รู้ทำไมเหมือนกันตอนนั้นเพราะเรายังไม่เข้าใจ ก็ก่อนหน้านี้อาจารย์ก็เป็นพนักงานประจำบริษัททั่วไป ก็หลายปีตั้งแต่เรียนจบ <coughs> ตั้งแต่เรียนจบมาแล้วก็ไปบวช อยู่ปีหนึ่งแล้วก็ ตอนนั้นเราศึกษาธรรมะก็ตามประเพณีปู่ย่าตายายไปแล้วก็สึกออกมาใช้ชีวิตทางโลกปกติ ก็ยังไม่ได้อินยังไม่ได้ซาบซึ้งอะไรกับพระธรรม เสร็จแล้วก็เริ่มมาทำงานประจำก็ไปทำงานประจำอยู่หลายปีก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการทำงานประจำก็จนมีบ้านมีรถซื้อบ้านซื้อรถได้ ก็เป็นระดับผู้บริหารเป็นระดับแล้วก็ผันตัวมาเป็น consult ที่ปรึกษาให้กับองค์กร แล้วตอนหลังมาเนี่ยเราเริ่มดูดวง เหตุปัจจัยที่เราเริ่มปฏิบัติจริงจังเข้มงวดเพราะเนื่องจากว่าเรากำลังจะตายด้วยป่วยโควิดเมื่อ3ปีที่แล้วพอเวลามันป่วยโควิดเราจะตายเรารู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้แล้ว ภาวนาก็ไม่ดีดูดวงก็ไม่ช่วยให้เรารอด ก็เริ่มเร่งทำความเพียรภาวนาช่วงนั้นก็ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติจริงจังมากลุยกันแบบ มีความเพียรมากพอเราพอจะเห็นปัญญาได้บ้างเนี่ย เราก็เลยคิดจะไปบวช เราก็เลยเริ่มต้นไปออกบวช ก็ยังไม่ทันได้บวชเราก็รู้สึกว่า เหมือนเราหนีทางโลกอะ เราหนีทางโลกเร็วเกินไปเพราะว่าเรายังเคลียร์ชีวิตตัวเองยังไม่ดีพอ เพราะตอนนั้นเราเป็นหนี้สินเยอะแล้วเราจะหนีไปบวชไม่ใช่ว่าหนีหนี้แต่ว่าเราหนีเนี่ยเพราะว่าเราหนีความทุกข์ที่มันอยู่ในโลกเพราะเรารู้สึกว่าเราปฏิบัติแล้วเราเห็นโทษแล้วเราอยากบวช ปรากฏว่าพอเวลาเรากลับมาปุ๊บเราก็เลยเคลียร์ลาหลวงพ่อมาก็เริ่มมาเคลียร์ชีวิตตัวเอง เป็นหนี้มาจากบ้านเป็นหนี้มาจากฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมความอยากได้อยากมีอยากรวยของตัวเองอาจจะก็เริ่มกู้ซื้อบ้าน แล้วก็ฟุ่มเฟือยทุกอย่างตกแต่งบ้านทุกอย่างอย่างหรูหราบ้านอาจารย์เนี่ยลงทุนไปกับมันเนี่ยประมาณ4 ล้าน 5 ล้านในหนึ่งหลังโดยมันผูกล้างกับชื่ออาจารย์โดยตรงอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งเนี่ยอาจารย์ก็เป็นหนี้สินพลุงพลังทั้งบัตรเครดิต 4-5 ใบวงเงินเป็นล้านอย่างเงี้ยใช่รวมกันหมดนะก็คือวงเงินแบบมันเฉียดเฉียดล้านอย่างเงี้ยซึ่งเรามีรายได้สูงในสมัยเป็นพนักงานประจำ บวกกับตอนมาเป็นหมอดูเราก็ยังไม่เลิกฟุ่มเฟือยเราก็ยังฟุ่มเฟือยอยู่ พอเวลามันผ่านไปผ่านไปเนี่ยเราก็ต้อง ลิดออกไปทีละอย่างเริ่มสละบ้านสละทรัพย์สมบัติข้าวของอะไรขายได้ขายหมดเลยในเวลานั้นที่เราเริ่มใช้หนี้พอเริ่มรู้ตัวแล้วว่ามันเกินกว่าตัวเราที่เราจะสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้เริ่มลำบากเริ่มทุกข์หนักหนาสาหัสก็เริ่มขายปลดขายแม้กระทั่งม่านผ้าม่านในบ้านก็ปลดขาย แชงเดเลียอะไรที่มีอยู่ขายหมดขายไปเป็นชิ้นๆแล้วก็สละบ้านไป แล้วเราก็หนี้ส่วนที่เหลือเราก็ค่อยๆทยอยใช้ไปใช้ไปมันก็มีหลุดไปหลายหลายก้อนและหลายหลายส่วนเนี่ยจบไปบ้างแล้วก็ยังมีบางส่วนที่ยังติด ช่วงที่เรายังปฏิบัติธรรมไม่ได้รู้อะไรเนี่ยเป็นอะไรที่เหนื่อยมากอาจารย์อยากทำลายชีวิตตัวเองหลายครั้ง เพราะว่าอาจารย์มีภาวะเกือบจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ในช่วงหนึ่งด้วยบวกกับการมีแฟนในสมัยก่อนด้วยมันพลุงพลังไปหมดทั้งหนี้สินทั้งแฟนทั้งปัญหาโอ้โหมันพลุงพลังไปหมดปัญหางานอีกอะไรอีกก็ทำให้อยากจะไม่มีชีวิตอยู่หลายครั้ง มันเหนื่อยจนแต่เราก็ไม่เข็ดก็พยายามจะไปหาเอาหนี้มาโปะหนี้เอาหนี้ตรงนั้นมาจ่ายซ้ายจ่ายขวา มันมองไม่เห็นไม่รู้ทำไมเหมือนกันตอนนั้นเพราะเรายังไม่เข้าใจวันหนึ่งเราเข้าใจเนี่ยเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปเราเริ่มเข้าใจที่เราก็เริ่มค่อยๆเคลียร์เรารู้เหตุของมันแล้วอาจารย์เคยอดเคยกินข้าวไข่ต้มตลอด3 เดือนไม่กินอย่างอื่นเลย เพราะว่าเพื่อจะเคลียร์หนี้ที่มันรัดเรามากๆที่เขาจะมาทวงเราได้เนี่ย ตัดตัวนี้เลยเงินเดือนมาเท่าไหร่ไม่ไปใครชวนไปไหนก็ไม่ไปตลอด3 เดือนเพื่อเก็บเงินอย่างเดียวใช้หนี้ให้มันหมดไปก้อนๆไปมีทุกอย่างที่เป็นทรัพย์สมบัติขายหมดไม่เหลือเลย อันเนี้ยในแม้กระทั่งเพื่อนที่ทำงานประจำด้วยกันเรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องอัศจรรย์ว่าเรากินข้าวไข่ต้มทุกวันแม้เขาชวนเราไปกินก็ไม่ไปกินอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องน่าตกใจว่าเราเนี่ยตัดตัวเองมากเพื่อให้มันจบเร็วๆที่สุดเพราะว่าอะไรเราทุกข์จัดในเรื่องของความทุกข์ทุกวันนี้อาจารย์ก็เลยพยายามเอาตัวเนี้ยมาเป็นตัวแบบในการสอนคนว่าเฮ้ยเราต้องรู้จักตัดตัวเองนะเราต้องรู้จักขวนขวายตัวนี้ไม่งั้นเราก็จะทุกข์อย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆเพราะเราไม่ยอมตัดตัวเองเราต้องหยุดเป็นหนี้ด้วย ระหว่างนั้นอาจารย์ก็หยุดเป็นหนี้หยุดสร้างหนี้เพิ่มและเคลียร์หนี้ที่มีอยู่ทั้งหมด อับอายไหมในการเสียบ้านอับอายทุกอย่างจากเดิมเคยโชว์ทุกอย่างเลยอะถ่ายรูปโชว์ทุกอย่างมันสำเร็จความสำเร็จเราอะแต่วันหนึ่งเราต้องทิ้งความสำเร็จและต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้สำเร็จอะไรเลยแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจต้องสละพวกนี้เพื่ออะไรเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอด แล้ววันนั้นอาจารย์เห็นเลยว่าเฮ้ยถ้าวันนั้นเนี่ย เราไม่ยอมสละทุกอย่างออกแล้วเอาตัวเองรอด ทุกคนมันจะไม่รอดหมดเลยเราเองก็จะไม่รอดครอบครัวเราก็จะไม่รอดณวันนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าเราต้องเห็นแก่ตัวเองแล้วในวันนั้นเพื่อกลับมาพัฒนาตัวเองใหม่แล้วจะได้ช่วยคนอื่นได้ด้วยไอ้ตัวที่มันรัดเราเนี่ยไอ้ตัวที่มันเครียดคัดมากทวงอยู่เป็นประจำทุกวันทุกเดือนเนี่ยอันนี้เราเคลียร์จบ ปุ๊บมันโล่งเลยไอ้ที่เหลืออยู่ในระบบเนี่ยอันนี้สบายแล้วเพราะว่าเราเหลือรายได้เพิ่มขึ้นเราก็จ่ายรายจ่ายได้น้อยลงแม้มันจะมีหนี้สินอยู่ ก้อนเดียวแต่ไอ้ก้อนเนี้ยมันไม่เบียดเบียนต่อรายได้ของเราแม้จะตัดออกไปก็ยังเหลือเก็บยังเหลือพอที่จะไปเคลียร์ตรงอื่นได้อย่างเงี้ยหรือมันจะพอดีแต่มันก็ไม่ทุกข์กับเรื่องนี้แล้วเพราะอะไรเราไม่ต้องมาเดือดเนื้อร้อนจากการโทรทวงของเขาอย่างเงี้ยอันเนี้ยสบายขึ้นมากโล่งเลยทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะว่าใช่ว่าหมดแล้วแต่ว่าเรากำลังเคลียร์ให้มันจบซึ่งมันก็จะจบในช่วงประมาณปีหน้าช่วงประมาณ ปลายปี ก็จะเคลียร์จบสิ้นทุกอย่างแล้วเราก็รับผิดชอบทุกอย่างที่เราจะสามารถทำได้